ขิด แปลว่าสะกิด แต่สะกิดแล้วได้อะไร ทำไมถึงเป็นของดีชาวอีสาน มาหาคำตอบกันนะคะ วันนี้มรุขะจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับผ้าทอมือ มรดกทางภูมิปัญญาพื้นบ้านชาวอีสาน ที่บอกเล่าเรื่องราวของแต่ละท้องถิ่น ผ่านลวดลายบนผืนผ้าค่ะ ถ้าพูดถึงการทอผ้าที่ต้องใช้ความชำนาญขั้นสุด ขิดคือหนึ่งในนั้นค่ะ เทคนิคนี้จะใช้เวลามากกว่าการทอธรรมดาเยอะ ต้องใช้ไม้ปลายแหลมสะกิดหรือขีดเส้นด้ายให้ลอยตัวขึ้นมาทำให้เกิดลวดลายที่มีมิติ และสามารถสร้างลวดลายที่ละเอียดซับซ้อนได้ รอยขีดที่เห็นบนผ้าจะลอยนูนเด่น คมชัดกว่าการสร้างลายด้วยเทคนิคอื่นๆค่ะ เมื่อก่อนผ้าขิดถือเป็นของสูง นิยมใช้ในพิธีกรรมต่างๆทางศาสนา และถ้าทุกคนเคยสังเกตก็จะเห็นหมอนของคุณย่าคุณยาย มีลายขิดอยู่ตรงกลาง เพราะเชื่อว่าช่วยเสริมสิริมงคลให้กับชีวิตค่ะ ผ้าแต่ละผืนจะมีลวดลายที่แตกต่างกันออกไป ได้แรงบันดาลใจมาจากธรรมชาติ ความเชื่อและวัฒนธรรม เช่นผ้าผืนนี้มีลายดอกมะซ่าน ลายพญานาค ลายครุฑ ส่วนผืนนี้จะเป็นลายขิดนาคชูกาบหลวง ผ้าขิดลายใหญ่ผืนนี้ รอบดอกมะซ่านจะเป็นลายขิดยกมุก ซึ่งเป็นลายประจำจังหวัดนครพนมนั่นเองค่ะ และมรุขะสายผ้าไทยมินิมอลอย่างเรา จึงปิ๊งไอเดียนำผ้าขิดมาดีไซน์เป็นเสื้อผ้าและ accessory ภายใต้ Khid Collection ส่งต่องานฝีมือสุดประณีต ให้ทุกคนได้สัมผัสและเป็นเจ้าของกันค่ะ มองหาชุดที่ใช่ สไตล์ที่ชอบจากแบรนด์มรุขะได้ทุกช่องทางเลยนะคะ